ย้อนกลับไปสมัยช่วงปี 2000 สมัยที่ยังมี PlayStation 2 ก็มีเกมมาให้เล่นหลากหลายเกม จนสมัยนั้นร้านเกมดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว ใครที่ไม่มีเครื่องเกม PlayStation 2 อยู่ที่บ้าน ก็สามารถหาเล่นได้ตามร้านเกมทั่วไป แต่จะมีเกมอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นเกมยอดฮิต ที่คนเล่นส่วนใหญ่บน PlayStation 2 และวันนี้ Neolution Esport จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 5 เกมยอดฮิตบนเครื่อง PlayStation 2 จะมีเกมอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ 5 Pro Evolution Soccer เกมแนวกีฬาฟุตบอลที่เราสามารถเลือกทีมที่เราชอบมาเล่นได้ เราเลือกที่จะเล่นกับบอทหรือว่าเลือกที่จะเล่นกับเพื่อนเราก็ได้ ซึ่งตัวเกมก็จะมีหลากหลายโหมด ในร้านเกมแทบทุกๆร้าน บอกเลยว่าต้องมีเกม Pro Evolution Soccer ไว้ เพราะจะมีเหล่าวัยรุ่นหรือรุ่นพี่นั้นมาเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนครับ และก็ไม่แน่ว่าจะมีคนใดคนหนึ่งต้องหัวร้อนกับเกมนี้อย่างแน่นอนครับ อันดับที่ 4 God of War 2 การกลับมาในภาคที่ 2 ของพี่โลนซ่าเคลโทส ที่ในภาคนี้ก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และตัวเกมก็ได้มีการพัฒนาให้เล่นได้คล่องตัวยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ร้านเกมหรือมี PlayStation อยู่ที่บ้าน ถ้ามีเกม God of War แล้วก็บอกเลยว่างานนี้เล่นเพลินและเลือดสาดแน่นอนครับ อันดับที่ 3 Burnout 3 Takedown เกมแนวแข่งรถชนบ้านแหลกสลายพัง เป็นเกมที่นิยมมาก แม้แต่ในห้างในยุคปัจจุบันนี้ ยังมีเกม Burnout 3 Takedown มาให้เหล่าเกมเมอร์ได้เล่นกัน ตัวเกมนั้นก็เหมือนกับเกมแข่งรถทั่วไป แต่สิ่งที่ต่างจากเกมแข่งรถในยุคนั้นก็คือ การได้ขับรถชนผู้แข่งภายในเกมจนทำให้รถอีกฝ่ายนั้นพัง ซึ่งเราจะได้ไนตรัสเพิ่มและสามารถใช้ได้นานขึ้น แต่อย่าลืมครับว่ารถของคุณก็สามารถพังได้เช่นกันฮะ อันดับที่ 2 Downhill Domination เกมแนวปั่นจักรยานซิ่งลงเขาที่มาพร้อมกับลีลาเหาะเหินเดินอากาศเล่นท่าฟรีสไตล์แหมพูดมาสักขนาดนี้แล้ว Downhill จะเป็นเกมที่สามารถมอบอิสระให้กับผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานและเล่นท่วงท่า หรือจะปาสิ่งของใส่ผู้แข่ง หรือจะหาทางลัดไปเอง โดยที่ไม่ใช้ทางหลักเลย แต่ก็ระวังหน่อยล่ะ เพราะทางลัดอาจจะพาคุณลงเหวเลยก็เป็นได้ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนไทยหลายๆคนต้องโตมากับเกม Downhill Domination ครับ อันดับที่ 1 War of the Monster เกมแนวแอคชั่นที่เราจะรับบทเป็นเหล่ามอนสเตอร์ที่ต้องฆ่ามอนสเตอร์อีกฝ่าย ตัวเกมจะมีโหมดเนื้อเรื่อง และมีโหมด single player ให้เราเล่นกัน สิ่งที่แปลกกว่าเกมทั่วไปในสมัยนั้นก็คือ การได้ถล่มเมืองและฆ่ามอนสเตอร์ หรือว่าเรียกสึนามิมาได้ด้วยนะ และเรายังสามารถเล่นเพื่อสะสมเงินในการปลดล็อกชุด หรือว่ามอนสเตอร์อีก 2 ตัวได้อีกด้วย งานนี้ตึกถล่มยังไม่พอต้องจัดการกับมอนสเตอร์อีก แต่ว่าถ้าหากการเจอกับบอทแล้วมันไม่สะใจแล้วก็ คุณสามารถเล่นกับเพื่อนของคุณได้โดยการเล่นโหมดแบบ multiplayer รับรองว่างานนี้คงจะมีการหัวร้อนอย่างแน่นอนฮะ จริงๆ แล้วเนี่ยมีอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมยังไม่นำเสนอไป งั้นแอดมินขออนุญาตแถมเกมสุดท้ายแล้วกันฮะ อันดับ0เนี่ยผมจะขอมอบให้เป็นเกม Grand Theft Auto San Andreas นะครับผม เกียนเทพอัตโนมัติ หรือ Grand Theft Auto หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกในประเทศไทยเราก็คือเกมขโมยรถฮะ เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่ขาดไม่ได้เลยบน PlayStation 2 เกมจะพาเราไปรับบทเป็น CJ และทำภารกิจตามเนื้อเรื่องของเกม ซึ่งตัวเกมนั้นจะเป็นเกมแบบ Open World สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ เช่น เดินเล่น ขโมยรถ ต่อยผู้คน หรือหนีตำรวจ และถ้าใครเคยผ่านเกมนี้มาก่อน แน่นอนครับว่าจะต้องรู้สูตรโกงเกมอย่างแน่นอน เพราะแต่ละสูตรนั้นมันค่อนข้างจะยาวมาก และมีสูตรค่อนข้างจะหลากหลาย ถ้าใครจำได้หมด บอกเลยว่าโคตรเทพครับ เอาละครับ ก็จบลงไปเลยนะครับสำหรับ 5 บวก 1 เกมยอดฮิตบน PlayStation 2 นะครับ ถ้าหากว่ามีเกมไหนที่ทางแอดมินไม่ได้นำเสนอไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และถ้าหากว่าใครเคยผ่านเกมไหนมาแล้วเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ